เพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูปุ๋ยหมัก จะกลับรอบที่3เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ารอบที่3นี่ปุ๋ยเขาจะเป็นประมาณไหนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เปิดก่อนนะคะ ฝนตกไม่หยุดเลย ดำนาก็ยังไม่เสร็จก็เลย ไม่ค่อยมีเวลามากลับจริงๆถ้ากลับเขา10 วันกลับครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เป็นหมดแล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาก็เลย ไม่ได้กลับ กองปุ๋ยหมักสักทีนึง นี่ใกล้จะใช้ได้แล้ว รอบที่3นี่ก็จะกลับง่ายขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะใกล้จะเป็นแล้วค่ะ เนี่ยดูซิร่วนเลยอ่ะ กลับกองง่ายค่ะรอบที่3นี่ง่ายเลยเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่เห็นไหม ย่อยสลายแล้ว สบายเลย ถ้ากลับรอบแรกนี่โอ้โหกลับยากมากเลยเพราะว่าวัชพืชเขายังไม่ย่อยสลายเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นการกลับรอบที่3แล้วรอบที่4เราก็เอาไปใช้ได้เลย ง่ายแล้วค่ะง่ายแล้ว เสียงกบเสียงเขียด กลับเพื่อระบายความร้อนออกนะคะ ระบายความร้อนออกจากกองปุ๋ยค่ะ มันจะเกิดแก๊ส โอเคค่ะเพื่อนๆถ้ากลับได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก20 นาทีเพื่อให้ไอความร้อนเขา ระเหยออกเนาะ แล้วเราก็ จะกลับ เคลียร์กลับมาให้เข้าที่แล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เหยียบไว้ให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เหยียบไปเลย เหยียบรอบๆกองเลยค่ะ เหยียบให้แน่นๆนะคะ จริงๆอ่ะทำสูตรแบบไม่ต้องกลับกองก็ได้ค่ะแต่ว่าจะใช้เวลานานกว่านี้อันนี้เราเร่งด่วน ก็เลยต้องกลับกองนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆสุดท้ายก็เสร็จจนได้ส่วนอีก2กองยังไม่ได้กลับเลยสักครั้งเดียว <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะเอาให้เป็นสักกองหนึ่งก่อนเนาะเพื่อนๆค่อยๆทยอยถ้าเป็นกองหนึ่งเราก็เอาไปใช้ก่อนได้ใช่ไหมล่ะ นี่แหละเกษตรอินทรีย์เพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะวันนี้ทำมา <laughs> วันนี้พามากลับปุ๋ยหมัก รอบที่3เนาะเพื่อนๆ4 ครั้งใช้ได้เลย คลิปหน้าเจอกันนะคะ